เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเมื่อนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะเมื่อนี้นะคะเกดเจียวโค้งสุดท้ายนะคะของพี่อุทัยนะคะมาฝากนะคะ คลิปแรกนะคะที่เกดเอาลงนะคะที่ เซียนประโคนชัยนะคะไหมานะคะมีแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะตัวเน้นนะคะ เน้นๆของเซียนเลยนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มีโค้งสุดท้ายนะคะเพราะว่า เซียนได้ส่งแนวทางโค้งสุดท้ายมาให้เกดแล้วนะคะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะเกดก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับทางช่องแม่เจดพาโชคด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเฮาสิเข้าไป เบิ่งตัวเลข ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่าเซียนเขาว่านะคะฝันดีมากเลยนะคะแต่ว่าจะแม่นตัวใดนะคะแต่ว่ามีตัวเน้นนะคะตัวเน้นของเซียนกันเลยนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ เข้ากับหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อไว้แล้วนะคะ ถูกแล้วนะคะ งวดนี้นะคะเฮาก็ลองเอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะคันตัวเลขนะคะโดนอกโดนใจนะคะก็รีบไปหาจัดกันเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า เซียนประโคนชัยนะคะ ให้เน้นตัวใดนะคะตัวเด่นตัวใดนะคะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะนี่แหละค่ะแนวทางนะคะโค้งสุดท้ายนะคะของเซียนประโคนชัยนะคะได้ส่งมาให้นะคะหาเก้า เก้าสองเก้าแปดนะคะเป็นตัวเน้นนะคะตัวรองนะคะมีหนึ่งศูนย์นะคะเพราะว่าพี่อุทัยเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีมากเลยนะคะงวดนี้นะคะเฮาก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งกันแล้วกันนะคะเลขสามตัวนะคะมีห้าเก้าสอง ห้าเก้าแปด ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ชอบนะคะก็รีบไปหาจับซื้อสลากกินแบ่งไว้เลยนะคะเนาะเพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าได้เอา มาแบ่งปันนะคะเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะเนาะ เดี๋ยวเกดสิมาเขียนให้อีกรอบนะคะเขียนให้อีกรอบว่า
ค่ะเห็นตัวเลขของเซียนประโคนชัยกันแล้วนะคะมักบ่น้อเนาะค่ะคันผู้ใดมักตัวใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเจดน้ำแน่นะคะเพื่อเฮาสิมีโชค ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะจะได้ถูกหวยรวยไปนำกันนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะนี่แหละค่ะ เพราะว่าคลิปแรกนะคะที่เกดเอาลงที่เกดได้อธิบายให้ไปฟังแล้วเนาะค่ะเนาะนี่คลิปแรกนะคะนี่โค้งสุดท้ายนะคะของเซียนนะคะที่เกดได้เอาขึ้นให้เบิ่งแล้วนะคะ เกดเลยได้มาเขียนนะคะ เขียนให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะค่ะ ตรงอกตรงใจนะคะ ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดฝันแบบใดนะคะก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกเกดนำแน่นะคะซื้อเลขไว้นะคะเก้าแปดกับเก้าหนึ่งนะคะ ไผฝันดีนะคะก็อย่าลืมมาเว้าสู่กันฟังในเด้อค่ะ นี่ละค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ มีเขามีหลุดนะคะก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเป็น เพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ให้ เอฟ ซี ของเกดนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะ สำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็คือผ่านนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ